เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเกมการจัดอันดับ แปด เกมของ เอ็น บี เอ เนี่ยก็ผ่านมากว่าครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับ
บางทีมเนี่ยก็แข่งขันไป สี่ เกมแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยร่างกายของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยก็เข้าที่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีบางส่วนค่ะที่บาดเจ็บค่ะแอดมินเอส่วนที่บาดเจ็บนะคะ
จริง
ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ แล้วกลับเข้าสู่เกมได้ค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันก่อนเลยค่ะ Philadelphia เซเว่นซิกเซอร์ เจอกับ Washington Wizards
สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่สามที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยนะครับทั้งสองทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเนี่ยคนละเกมครับและสำหรับการแข่งขันใน Disney World ครั้งนี้เนี่ยนะครับทาง Washington Wizards เนี่ยถือว่าเข้ามาเป็นทีมอันดับที่สุดท้ายเลยนะครับในทั้งหมด ยี่สิบสอง ทีมเนี่ย Washington Wizards เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีสถิติแย่ที่สุดครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีจอห์นวอลไม่มีแบรดลีย์บิลสองซูเปอร์สตาร์ของทีมเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยพวกเขาก็รู้ดีครับว่าเขาคงไปไม่ถึงเพลย์ออฟเป็นอย่างแน่นอนครับและด้วยสถานการณ์ของทีมที่เป็นแบบนี้เนี่ยครับการแข่งขันเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนให้เด็กๆในทีมเนี่ยได้สะสมประสบการณ์ครับและแน่นอนครับเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็เป็นรอง Sixers แน่นอนครับเปิดเกมมาเนี่ยพวกเขาโดนนำตั้งแต่แรกเลยครับนำโดย rookie ชาวญี่ปุ่นเนี่ยครับรุยฮาชิมุระวันนี้เนี่ยเขา field goal ไม่ค่อยดีครับการยิงต่างๆเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีแต่ที่น่าชื่นชมเนี่ยเป็นผู้เล่นปีสองของทีมครับอย่างทรอยบราวน์จูเนียร์แล้วก็เจอโรมโรบินสันครับทั้งสองคนเนี่ยวันนี้ช่วยทีมได้อย่างดีมากๆครับและอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คือโทมัสไบรอันคนนี้คือผู้เล่นปีสามของทีมครับวันนี้เนี่ยเขาต้องประกบกับโจเอล
ค่ะ
เอมบีดซึ่งมันเป็นงานหลักงานใหญ่จริงๆครับแน่นอนเขาสู้โจเอมบีดไม่ได้อยู่แล้วครับแต่เขาทำให้โจเอมบีดเนี่ยปวดหัวได้อยู่หลายๆจังหวะครับเสียฟาวเก็บฟาวไปได้เยอะเลยครับวันนี้โจเอมบีดเนี่ยมีปัญหาการฟาวให้ปวดหัวและในส่วนของโทมัสไบรอันนี่นะเขาก็บอกเลยว่างานหลักๆของเขาเนี่ยคือการทำให้โจเอมบีดเนี่ยเล่นยากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แม้วันนี้จะเสียแต้มให้กับโจเอมบีดเยอะก็ตามเนี่ยนะครับแต่โทมัสไบรอันเนี่ยก็ถือว่าเต็มที่แล้วจริงๆแน่นอนครับยังไงยังไงเนี่ยวอชิงตันวิเซอร์สเนี่ยก็ต้านซิกเซอร์ไม่ไหวครับสุดท้ายนี่ก็พ่ายไปครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับโทมัสไบรอันครับสิบเก้าแต้มสิบ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
rebound ครับเป็น double double ครับสำหรับผู้เล่นปีสามของทีมถือว่าทำได้ดีจริงๆครับเจโรมโรบินสันครับวันนี้สิบเก้าแต้มสาม rebound สาม assist ในฐานะตัวสำรองก็ทำได้ดีมากๆแล้วครับสำหรับ Washington Wizards เนี่ยครับหลังจากจบเกมนี้เนี่ยพวกเขาก็แพ้สี่เกมรวดครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดแพ้เกมเดียวเนี่ยหรือว่า Brooklyn Nets หรือว่า Orlando Magic เนี่ยชนะอีกหนึ่งเกมเนี่ยพวกเขาก็คือหมดสิทธิ์เข้าเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบค่อยๆครับยังไงก็ตกรอบแน่นอนแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกครับสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วเกมหน้าของพวกเขาเนี่ยครับเป็นเช้าวันเสาร์เจ็ดโมงครับเจอกับ
อืม อืม ค่ะ
New Orleans Pelicans เป็นเกมที่ New Orleans Pelicans เนี่ยแพ้ไม่ได้เขาเจอกับ Washington Wizards เนี่ยสนุกแน่นอนครับสูสีสนุกแน่นอนฮะ
ค่ะ หันมาดูทางฝั่ง Sixers บ้างนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ทางทีมเนี่ยคงใช้เบนซิมมอนส์แล้วก็เชคมิลตันเป็น line-up ค่ะ เชคมิลตันเนี่ยเขามีผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
จริงครับ
หลังจากเกมที่แล้วค่ะที่ยิงใส่ spurs นะคะพาทีมเอาชนะมาได้อย่างสนุกในเกมวันนี้ค่ะผลงานเขาก็ยังดีค่ะมิเน่วันนี้ทั้งยิง
อื้อฮือ จริง อืมใช่ครับ
สาม คะแนนนะคะ เก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษ และแน่นอนค่ะเซนเตอร์ตัวหลักของพวกเขาเนี่ยอย่างโจเอลเอมบีนะคะแม้วันนี้ค่ะจะโดนปัญหาการฟาวล์เล่นงานนะคะ แต่ต้องยอมรับจริงๆค่ะทุกครั้งเนี่ยที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยเขาดูโดดเด่นจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มค่ะ
ดีจริงจริงครับ
การหมุนตัวค่ะ หรือว่าจะเป็นการใช้สเต็ปขาเนี่ยดูเนียนตาจริงๆนะคะสำหรับผู้เล่นเซนเตอร์ตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
จริงครับโอ้โฮ ไม่น่าเชื่อ
รวมไปถึงการ rebound ให้ทีมนะคะวันนี้เขาทำได้ดีมากๆค่ะ
อืม จริง
แต่เกมในวันนี้นะคะ ผลแพ้ชนะเนี่ยเป็นรองค่ะเพราะว่าวันนี้ในช่วง
อืม
quarter สามค่ะเบนซิมมอนส์ค่ะ จังหวะที่เขาขึ้นไป rebound นะคะจังหวะที่ลงมาค่ะ
อืม
เขามีอาการเจ็บเข่าแล้วก็เขยกออกจากเกมไป
จริงครับ
และในช่วง quarter ที่ สี่ ค่ะ ภาพตัดมาอีกทีนะคะ ก็เห็นเขาเดินเขยกออกจากสนามกลับไปก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็สร้างความกังวลใจให้กับแฟนๆ Sixers มากเลยค่ะ แต่ในส่วนของการแข่งขันที่เหลืออยู่ค่ะ คนอื่นๆนี่ก็สามารถทดแทนได้ดีนะคะโทเบียสแฮร์ริสค่ะ
ใช่
เขาก็มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่ลีกเนี่ยกลับมาทำการแข่งขันค่ะ
อืม
แล้วก็จอร์ริชาร์สันค่ะวันนี้ก็สามารถยิง สาม คะแนนได้ดีค่ะ และก็เล่นเกมรับอย่างที่ทีมต้องการค่ะ ปิดเกมค่ะ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ก็สามารถเอาชนะไปได้ตามคาดนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีมในวันนี้ค่ะโจเอลเอมบีค่ะ จัดไป สามสิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound สาม assist วันนี้field goal ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ โดดเด่นที่สุดเลยค่ะในวันนี้โทเบียสแฮร์ริสค่ะ สิบเจ็ด แต้ม หก rebound จบเกม Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เอาชนะ Washington Wizards ไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ เก้าสิบแปด ล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆ Sixers นะคะ
ครับ
เพราะว่าผล เอ็ม อาร์ ไอ ของเบนซิมมอนส์ออกมาแล้วค่ะ ว่าเข่าเนี่ยไม่มีอาการเสียหายใดๆของเส้นเอ็นนะคะ ก็ดูอาการเป็นวันต่อวันไปค่ะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเอมิเน่ก็ขอให้หายและกลับมาไวๆนะคะ
จริงครับโชคดีมาก
เพื่อความมันในเพลย์ออฟค่ะเกมต่อไปค่ะ
จริง
Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ จะเจอกับ Orlando Magic ค่ะ วันเสาร์ตีห้าครึ่งห้ามพลาดค่ะ เราไปต่อกันที่คู่ต่อไปค่ะ San Antonio Spurs เจอกับ Denver Nuggets
สำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยเขาทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันมาหนึ่งครั้งแล้วครับและตอนนั้นเนี่ยเป็น Denver Nuggets ที่เอาชนะไปได้ครับเกมวันนี้เนี่ยถึงเป็นการเจอกันครั้งที่สองครับ
อือฮึ
และสำหรับวันนี้เนี่ยครับ Denver Nuggets เนี่ยยังคงไม่มีสามตัวหลักเช่นเคยครับนั่นก็คือวิลบาร์ตันจามาลเมเร่และอีกคนหนึ่งก็คือแกรี่แฮร์ริสครับ
ค่ะ อือฮึ
ที่มีข่าวดีนิดนึงนะครับนั่นก็คือจามาลเมเร่ครับวันนี้เนี่ยเขาสามารถกลับมาทำการซ้อมได้บ้างนะฮะแต่ว่าทีมเนี่ยยังไม่ให้เขาลงทำการแข่งขัน
อืม
coach บอกว่าพักต่อไปอีกหน่อยให้หายชัวร์ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ครับไม่เป็นไรทีนี้ครับ coach ไมเคิลมาโลนเนี่ยเขายังเน้นเพิ่มเติมครับว่าแม้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะเข้าเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้คือการันตีเรียบร้อยแล้วว่าเข้าเพลย์ออฟแน่นอนแต่เขาต้องการให้ทีมเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจเล่นไม่ใช่ว่าลงมาเล่นให้มันจบๆไปงั้นไม่ใช่ครับเขาคือตั้งใจเลยจนไปถึงเพลย์ออฟไปจนถึงสุดทางของทีมเนี่ยว่าจะ
อือฮึ เครื่องจะได้ร้อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ คือไม่ให้ทีมเนี่ยแผ่วเลย
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยพอเปิดเกมมาเนี่ยวันนี้ทุกคนของทีม Denver Nuggets เนี่ยตั้งใจจริงๆครับออกนำห่างเลยนะครับสิบหกต่อสี่โอ้โหเรียกว่า coach pop นี่หงุดหงิดเลยเอาตัวจริงออกไปนั่งยาวเลยแบบว่าเอาไปนั่งเบรกก่อนเอาสำรองลงมาแทนเพราะว่าไม่พอใจในผลงานการเล่นของตัวจริง spurs ในวันนี้เลยครับ และแน่นอนครับว่าทีม Denver Nuggets เนี่ย run ทุกอย่างครับผ่าน nikola jokic
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการ run เกมบุก run เกมรับสั่งแผนต่างๆเนี่ยเขาจะมี nikola jokic เนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญเลย และถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงการส่งการ rebound เนี่ย nikola jokic คนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
คนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆชมเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม
ค่ะ
เพราะว่าทักษะของเขาเนี่ยมันแตกต่างกับรูปร่างจริงๆ หลายๆคนเห็นตำแหน่งเซนเตอร์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องโพสต์วงในแน่นๆต้องยัดห่วงหนักๆ
อือฮึ
คนนี้ไม่ต้องครับเขามีสไตล์แบบนุ่มนวลชวนฝันครับคล้ายๆของของลูก้าเนี่ยครับเป็นสไตล์ของชาวยุโรป
ค่ะ
คือมือไม้เนี่ยยิงได้ดี ส่งก็ดีคือทักษะสูงมากจะแตกต่างกับนักบาสอเมริกันนะฮะทีนี้ฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเมื่อวันนี้เนี่ยไม่มีจามาลเมเร่จามาลเมเร่นี่คือตัวทำแต้มอันดับสองของทีมใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเป้าในการส่งการทำแต้มต่างๆเนี่ยเขาก็เลยยกไปให้กับ
อือฮึ
rookie ของทีมครับอย่างไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยโหกำลังฟอร์มดี
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ยิงดียิงสามคะแนนก็ดีข้ามเข้าไปก็ดีป้องกันก็ช่วยได้เยอะ
อือฮึ
rebound นี่เป็นกระบุงครับเด็กคนนี้เนี่ยความมั่นใจกำลังแบบขึ้นสูงมากๆทีม
อืม
denver เนี่ยเอาตัวเด็กคนนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าต้องการให้เด็กคนนี้เนี่ยทำแต้มให้กับทีมเยอะๆและเขาก็ทำได้อย่างที่ทีมต้องการครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในทีมที่มี nikola jokic เป็นแกนหลักเนี่ยเป็นซุปตาแกนหลักที่ไม่ได้ต้องการเน้นแต่การทำแต้มเนี่ย
อือฮึ
คือ nikola jokic เนี่ยก็ชอบเขาพร้อมที่จะจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมเลยมันยิ่งทำให้งานของ
ค่ะ
rookie เด็กคนนี้เนี่ยนะครับมันง่ายขึ้นไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยก็คือแบบลงส่งมาปุ๊บเนี่ยพร้อมทำแต้มทันทีเนี่ยอันนี้มันเลยทำให้งานของเด็กคนนี้ง่ายจริงๆครับและเขาก็ทำได้ดีตอบสนองเนี่ย
อือฮึ
nikola jokic ได้แบบถูกใจมากๆทั้งสองคนเนี่ยเล่นค่อนข้างเข้ากันครับในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เพิ่งทำแต้มมากที่สุดในชีวิตเองนะครับสามสิบเจ็ดคะแนนวันนี้ก็ทำระดับสามสิบอีกโอ้โหเด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับถ้าเกิดเขาอย่างที่แอดมินตูนเคยบอกครับถ้าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาบาดเจ็บหลังอย่างที่เจอมาเนี่ยนะครับโอ้โหคนนี้เป็นสมบัติล้ำค่าเลยครับแล้วถ้าเกิดจามาลเมเร่กลับมาอีกผสมผสานกันได้เป็นสามคนนี่
ใช่ค่ะอือฮึ อือฮึ โอ้โหโหดร้ายมากเลยนะคะมิเน่
มันเลยนะฮะเนี่ย สนุกจริงครับในขณะที่คนอื่นๆนะครับอย่างเจอร์มี่แกรนท์หรือจะเป็นมอนเต้มอริสเนี่ยอันนี้ก็ช่วยทีมได้ดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะแม้ว่า
ค่ะ
spurs จะโดนนำไปก่อนอย่างที่บอกแต่พวกเขาเนี่ยก็สู้ครับไม่ยอมง่ายๆครับกลับขึ้นมานำแซงไว้ได้ด้วยนะฮะแต่เป็น quarter ที่สี่ครับที่ Denver Nuggets เนี่ยเร่งขึ้นมาพอเร่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็คุมเกมอยู่เลยสุดท้ายก็เอาชนะไปได้ครับผลงานของทีมในวันนี้ครับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ครับสามสิบแต้มสิบห้า rebound วันนี้ยิงบอลได้ดีจริงๆครับทั้งสองและก็สามคะแนนในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อือฮึ
nikola jokic ครับยี่สิบห้าแต้มสี่ rebound สิบเอ็ด assist ครับโอ้โหดู assist สิครับเซนเตอร์ที่ทำได้แบบนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเป็น
โอ้โห
double double นิ่มๆเลยครับการ assist หรือว่าการจ่ายบอลแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นบาสอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายไอการที่จ่ายบอลปึ้งเนี่ยให้เพื่อนยิงอย่างเงี้ยมันง่ายแต่สมมุติว่าการที่จะแบบจะส่งเผื่อส่งจังหวะให้เพื่อนทำแต้มได้เลยแบบเนียนๆง่ายๆเนี่ยอันนี้มันยากจริงมันฝึกไม่ได้มันเป็น sense ของคนจริงๆครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้เนี่ยอยู่ในทีมเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เกมการเล่นบาสของเพื่อนๆในทีมเนี่ยง่าย
อืม
เล่นง่ายโจมตีง่ายคู่ต่อสู้เนี่ยป้องกันยากจริงเพราะอยู่ตรงไหนเนี่ยคนคนนี้เนี่ยจะส่งไปให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุดครับอันนี้คือความน่ากลัวของ nikola jokic สำหรับเกมหน้าเนี่ยครับ denver nuggets เนี่ยจะเล่นแบบสองเกมติดพรุ่งนี้ครับจะเจอกับ Portland Trail Blazers เจ็ดโมงเช้าครับโอ้โหมันแน่นอนครับ
ค่ะ
Portland Trail Blazers นี่สู้ตาย
อืม
แต่ก็ได้เปรียบนิดนึงครับเพราะว่า Denver Nuggets เนี่ยต้องเล่นแบบสองเกมติดร่างกายเนี่ยอาจจะล้านิดนึงครับ
ค่ะ
มาดูกันครับสนุกแน่นอนครับห้ามพลาดฮะ
ในส่วนของ Spurs นะคะเกมก่อนหน้านี้ค่ะแพ้ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ไปอย่างน่าเจ็บใจนะคะเกมนี้ค่ะก็ออกตัวไม่ค่อยดีโดนนำไปก่อนอย่างเยอะเลยค่ะแต่ในท้ายที่สุดค่ะเขาก็ค่อยๆเล่นนะคะจนในบางช่วงของเกมเนี่ยเขาก็ก้าวขึ้นมานำด้วยซ้ำเดชอนเต้เมเร่ค่ะการ์ดตัวหลักของทีมเนี่ยวันนี้ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะคะเลยทำให้ผลงานของทีมเนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นไปด้วยรวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆในทีมด้วยค่ะวันนี้ดูเหนื่อยๆถึงแม้ว่าจะได้ผู้เล่นตัวสำรองนะคะอย่างแพตตี้มิลลูดี้เกหรือว่าจะเป็นเคลดอนจอห์นสันมาเสริมทีมได้ดีนะคะแต่ในช่วงท้ายเกมก็ไม่สามารถต้านการ
อืม ครับ จริงครับ อืม
run ของ Denver Nuggets ได้จริงๆค่ะ
อืม
coach pop นะคะก็ได้ออกมาบอกว่าเกมนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของผู้เล่น
จริงครับ
spurs เลยจริงๆค่ะว่าถ้าเจอผู้เล่นเนี่ยอย่าง nikola jokic ที่แบบว่ามีทักษะรอบด้านนะคะสามารถยิงก็ได้ทำแต้มก็ได้สร้าง play ก็ได้เนี่ยผู้เล่นของพวกเขาในทีมเนี่ยจะป้องกันผู้เล่นอย่างนี้ยังได้อย่างไรนะคะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปนะคะและผลงานของผู้เล่นในทีมค่ะลูดี้เกค่ะวันนี้
อืม
ยี่สิบสี่ แต้ม สี่ rebound สี่ assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในบทบาทตัวสำรองเนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีมากๆเดริกไวท์ค่ะวันนี้
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด rebound นี่ก็เต็มที่แล้วจริงๆค่ะจบเกม Denver Nuggets เอาชนะ San Antonio Spurs ไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก สำหรับ San Antonio Spurs นะคะเปิดตัวมาได้ดีมากเลยค่ะชนะ
อืม
สอง เกมรวดค่ะแต่ตอนนี้ค่ะดันมาแพ้ สอง เกมติดแล้วค่ะแต่ก็ยังมีโอกาสค่ะลุ้นกันต่อไปค่ะสำหรับแฟนๆ
อืม จริงครับ
Spurs นะคะเกมหน้าค่ะเจอกับยูทาห์แจ๊สวันศุกร์เที่ยงคืนครึ่งค่ะเข้าเช้าวันเสาร์นะคะห้ามพลาดค่ะต้องลุ้นหนักมากเลยค่ะสำหรับเกมถัดไปค่ะเรามาปิดท้ายกันที่
อืม
แอล เอ Lakers เจอกับ okc Thunder
สำหรับ แอล เอ Lakers ในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มี Dwight Howard ครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการเจ็บที่เข่าขวาครับวันนี้เนี่ยทีมจึงให้พักครับเพื่อเฝ้าระวังให้หายพร้อมๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงและเกมวันนี้ครับเป็นการเจอกันครั้งที่สี่ของทั้งคู่นะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยสามเกมก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ย แอล เอ Lakers เนี่ยเก็บ okc เรียบเลยครับสามเกมติดแต่วันนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าที่แอดมินตูนไม่ใส่เสื้อเพราะว่าวันนี้สภาพแย่จริงๆครับ แอล เอ Lakers วันนี้เล่นแบบซัง
ปล่อยให้ก่อนค่ะ
ซังกระตายมากๆครับโอ้โห
ปล่อยให้ก่อนค่ะเกมนี้
คือคือถ้าเกิดเพื่อนๆดูการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับจะเห็นฟอร์มของ แอล เอ Lakers ในวันนี้เลยว่ามันแย่จริงๆครับ
อื ม อืม
ตั้งแต่ Anthony Davis เลย Anthony Davis เนี่ยเราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยดีมากแย่ดีสุดๆวันนี้แย่สุดๆอีกแล้ว
เหมือนยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่เลยนะคะ
วันนี้กราฟมันสวิงแบบนี้ครับอันนี้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับแฟนๆ
อือฮึ
แอล เอ Lakers ครับในขณะที่ LeBron James ครับคนนี้คือสตาร์ตัวหลักซุปตาร์ตัวหลักเนี่ยตั้งแต่เขาเข้ามาสู่ Disney World เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มเทพๆเลยนะคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็ยังไม่ใช่ระดับมาตรฐานที่พวกเราอยากจะเห็นการเล่นของตัวเขาเนี่ยนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นครับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ แอล เอ Lakers เนี่ยตั้งแต่ที่เล่นเกมจัดอันดับมาเนี่ยนะครับนั่นคือการยิงสามคะแนนโอ้โหมันแย่จริงๆครับวันนี้เนี่ยยิงทั้งหมดเนี่ยนะครับสามสิบเจ็ดครั้งลงไปห้าลูกเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ตีไปเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ถือว่ามันแย่จริงๆครับ หากยิงแบบนี้นะครับ เจอทีม top top ของฝั่งเนี่ยไม่มีทางที่จะเอาชนะแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่หัวเลยครับ LeBron James Anthony Davis ดีออน เวเทอร์ เจ อาร์ สมิธ อเล็กซ์ คารูโซ วันนี้ยิงไม่ลงเลยสักคนครับ quarter แรกเนี่ยยิงไปเป็นกระบุงเลย สิบสอง ครั้งลงแค่ลูกเดียวโหทั้งเกมนี่มีแค่คายคูสมา แดนนี่กรีน
เครียด
อะไรประมาณนี้ยิงคนละลูกสองลูกเท่านั้นเองครับ ที่เหลือไม่ลงเลยครับ วันนี้เกมของพวกเขาเนี่ยสังกะตายมากๆครับ LeBron James เนี่ยส่งไปเถอะส่งไปเถอะยิงไม่ลงเลย วันนี้นี่ถือว่าเป็นความเซ็งจริงครับ และเย็นนี้แอดมินก็คงกินข้าวแบบไม่ค่อยอร่อยครับ เพราะว่าแอดมินตูเนี่ยคงแบบไม่มีอารมณ์จะทำเหมือนกัน
ไข่ต้มค่ะวันนี้
อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยครับพอพักครึ่งครับเราก็คุยกันเดี๋ยว quarter สามนี่น่าจะสนุกขึ้นนะ
อืม
ปรากฏเปิด quarter สามมาก็ยังเหนื่อยต่อเนื่องครับ แล้วก็จบไปแบบเหนื่อยๆครับ จบแบบซังกะตายเนี่ยครับ แอล เอ Lakers เนี่ยก็ถอดใจสุดท้ายก็แพ้ไปครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ LeBron James ครับ สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด rebound สี่ assist ครับ field goal สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ยังถือว่าแย่นะครับเนี่ยยิง สาม คะแนน ห้า ลูกไม่ลงเลยครับ ผลงานเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆครับ และก็เป็นตัวจริงเพียงคนเดียวของ แอล เอ Lakers นะครับในวันนี้ที่ทำแต้มถึง สอง หลัก คนอื่นไม่ได้เลยนะครับในตัวจริงเนี่ยโอ้โหไม่ไหวจริงๆ
อืม
ดีออน เวเทอร์ครับวันนี้ สิบสี่ แต้ม สอง rebound สอง assist ยังคงดูพยายามแล้วก็ตั้งใจเล่นให้กับทีมได้ดีครับ ในขณะที่ Anthony Davis ครับอย่างที่บอกครับ เก้า แต้มครับวันนี้ แปด rebound ห้า assist ยิงเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเอดีนะคะวันนี้
นั่นน่ะสิครับ ทีนี้สถานการณ์ของ แอล เอ Lakers ครับล่าสุดเนี่ยราจอนรอนโดเนี่ยมีรายงานเข้ามาครับว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าสู่ในการตรวจรายวันครับ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ตอนนี้คือเขามาถึงที่ออร์แลนโดแล้วนะครับ แต่ทำการฟื้นฟูนิ้วเนี่ยอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้ามาในดิสนีย์เวิลด์เขาทำการตรวจทุกวันแบบนี้ครับ เจ็ด วันติดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าผลมันออกมาเป็นลบเนี่ยไม่มีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยครับแล้วพอเข้าสู่ดิสนีย์เวิลด์ใน bubble เนี่ยนะครับเขาจะกักตัวแค่ สี่ วัน
อือฮึ
แล้วก็จะสามารถกลับเข้ามาสู่ทีมได้ทันทีเลยครับ อันนี้นี่คือแบบว่าพร้อมใช้งานในเพลย์ออฟแน่นอน ถ้าเกิดสมมุติว่าร่างกายเขาพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็จะกลับเข้ามาสู่ช่วยทีมได้ทันทีครับ เรามาติดตามชมครับ
อือฮึ
และสำหรับเกมหน้าของ แอล เอ Lakers นะครับ อันนี้ก็เหนื่อยครับ เจอแบบ สองเกมติดครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกับของแข็ง Houston Rockets
Houston Rockets
ตอนนี้กำลังอยากลองของมากเลย
อื
Rockets นี่คือ
ม
small line up อยากจะเจอกับ แอล เอ Lakers แบบเต็มสูบจริงครับ แต่ถ้าเกิดเป็น สอง เกมติดแบบนี้เนี่ย ยังไม่แน่ใจครับว่า coach ของแอล
ค่ะ
เอ Lakers เนี่ยจะพัก Anthony Davis หรือเปล่าว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลย เบรกไปก่อนไหม
อือฮึ
LeBron James อีกเป็นแบบ สอง เกมติด เพราะยังไงพวกเขาเข้าอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
อันนี้เราต้องมาติดตามข่าวกันอีกทีนะฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้ครับสนุกแน่นอนครับ Lakers เจอกับ Rockets ครับ
ในส่วนของ okc Thunder ค่ะ วันนี้ทีมของพวกเขานี่ยังคงไม่มี เดนิส โรเดอร์
ครับ
นะคะ เนื่องจากเขาเนี่ยลาทีมค่ะ ออกไปดูแลภรรยาที่เพิ่งคลอดลูก แล้วก็อีกคนนึงค่ะ ก็คือ เทอร์เรนซ์ โฟกุสัน นะคะ ที่มีอาการเจ็บๆบริเวณเข่าค่ะ
ครับ
ทางทีมก็ให้พักไปก่อนนะคะ และในเกมวันนี้ค่ะ ต้องชื่นชมการคุมเกมนะคะ และการ run เกมค่ะของพี่ใหญ่อย่าง Chris Paul ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่เขาทำได้ดีมากๆค่ะ
จริงครับ
และผลงานส่วนตัวของเขาเองนะคะ วันนี้เขาก็สามารถยิงระยะกลางค่ะ เอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษนะคะไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆให้เราเห็นเลยนะคะ
อืม อืม
วันนี้เนี่ยดูสภาพร่างกายของเขาเนี่ยเข้าที่มากๆ
จริงครับ
การ run เกมของ Chris Paul เนี่ยค่ะเขาทำให้ผู้เล่นคนอื่นในทีมเนี่ยเล่นง่ายจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นสตีเวนแอดัมส์ค่ะ
จริงครับ
หรือว่าดาริโนกาลิเนลลี่นะคะ
อื้อฮือ เพลิน
วันนี้ทำได้ดีกว่าผู้เล่นตัวใหญ่ของ แอล เอ Lakers มากเลยค่ะ
จริงครับ
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งค่ะที่สตีเวนแอดัมส์นะคะปะทะกับจาเวลแม็กกีค่ะ
อืม
แล้วก็ลงมาผิดจังหวะ โอ้โห จังหวะนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
เสียวเนาะ
ตอนแรกเรายังคิดว่าคงจะต้องเจ็บเข่าแน่แน่ๆเลยค่ะ
แย่แน่เลยเออ
แต่โชคดีค่ะที่ไม่เป็นอะไรนะคะ
โชคดีจริง ๆ ครับ
ในส่วนของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ค่ะ วันนี้ก็ยังยิงไม่ค่อยดีนะคะ แต่เขาก็สามารถช่วยทีมในส่วนอื่นๆได้ค่ะ
ใช่ครับ
และในเกมวันนี้ค่ะ ต้องยอมรับจริงๆ ว่า okc เนี่ยโอ้โหคุมเกมอยู่ แล้วก็กด Lakers อยู่หมัดเลยจริงๆนะคะ
กดอยู่อะ
ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมไม่เปิดโอกาสได้แบบเงยหัวขึ้นมาหายใจเลยไม่ต้องฟื้นเลยค่ะ
อืม ไม่ต้องฟื้นเลยจริงครับโอ้โฮ ไม่ไหว
แล้วผู้เล่นของ okc Thunder ในวันนี้ Chris Paul ค่ะ วันนี้จัดไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม เจ็ด rebound หก assist field goal หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะวันนี้คุมเกมอยู่หมัดจริงๆ
อืม
ดาริโน กาลิเนลลี่ สิบเก้า แต้ม เจ็ด rebound สตีเฟน แอดัมส์ สิบแปด แต้ม เจ็ด rebound วงในนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะโหล้วนๆเลยค่ะ
อื้อฮือ
จบเกม okc Thunder เอาชนะ แอล เอ Lakers ไปได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยห้า ต่อ แปดสิบหก และเกมหน้าค่ะ okc Thunder เนี่ยเขาจะเจอกับ Memphis Grizzlies วันเสาร์ตีสามครึ่งเหนื่อยอีกแล้ว Memphis Grizzlies และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ
เมมฟิสไม่ไหวแน่เลย
Utah Jazz เอาชนะ Memphis Grizzlies ไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า Memphis เนี่ยที่ขาดจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ไปอีกแบบนี้โอ้โหลำบากเลยนะคะ
ลำบากครับ
Toronto Raptors ค่ะยังคงยอดเยี่ยมเอาชนะ Orlando Magic นิ่มๆ หนึ่งร้อยเก้า ต่อ เก้าสิบเก้า น่ากลัวจริงๆนะคะไดโนเสาร์ฝูงนี้ค่ะโหดมากๆ
จริงครับโอ้โฮ Raptors นี่โหดจริง
Boston Celtics ค่ะเอาชนะ Brooklyn Nets ไปได้แบบสบายๆ เช่นกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ยำเละเลยนะคะ
อืม เรามาปิดท้ายกันที่ Play of the Day วันนี้ครับ ให้ สาม Play ครับ เรามาเริ่มกันที่ Play แรกครับ เป็น Kiwi Spin Move ของ Steven Adams ครับ
กีวีส
คนนี้ชาวนิวซีแลนด์เลยต้องเป็น Kiwi Spin Move ครับ spin ใส่จาเวลแม็กกีเจเวลแม็กกีบอก
เออ
เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย โอ้โห
โอ้
spin ไปวางนิ่มๆครับ สุดยอดมากๆครับสตีเวนแอดัมลูกนี้ฮะ เราไปต่อที่ play ที่สองครับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ครับ จังหวะนี้ครับตบใส่ดรูยูแบงค์ครับ ติดแป้นครับ ลูกบอลแทบแตก โอ้โห สุดยอดมากๆ ลูกนี้ขนมแผ่นครับ ติดแป้นโป้ง
อืม
แล้วมาปิดท้ายกันด้วย play นี้ครับของโดโนแวนมิเชลครับโอ้โหมาครบสูตรมากๆ กดใส่ท่าเยอะไปหมดเลยครับ เริ่มจากเลี้ยงลอดขาเสร็จทำเป็นข้ามเสร็จ spin move step back ยิงอีกได้ฟาวลง โอ้โห
อะไรจะขนาดนั้น
เห็นแล้ว เห็นแล้วปวดหัวแทนดิลอนบรูคจริงครับสามสามสี่ท่าเลยนะเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเสร็จข้ามข้ามเสร็จ
ค่ะ
spin spin เสร็จ step back ยิงอีก โอ้โห fadeaway ด้วยครบไปหมดปวดหัวจริงๆครับ สุดยอดมากครับโดโนแวนมิเชลครับ
มาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด recap เกมสนุกๆจากพวกเราสองคนค่ะ พรุ่งนี้นะคะมีบาสเกตบอล หก คู่ค่ะ ห้ามพลาดค่ะ มันๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ